เปิดเลย <gasps> กระเป๋าช็อกโกแลตโรดา สวยหรูดูดีแถมแถมยังกินได้อีกด้วยนะ นี่มันกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่นะ <sighs> โชคดีชะมัดเลยฮะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะขอดูแป๊บ แคนดี้ <gasps> โรดาดูสิ มีเครื่องแต่งหน้าด้วยนะ แถมยัง อร่อยฝุดๆว้าว ทำไมของเธอน่ารักจังอะ อยากได้มั่งอะ น่ากินจุงเบยมาต้องดูกระเป๋าฉันหน่อยอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ได้เครื่องสำอางเหมือนกันเลย แต่ <gasps> มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอะ ไหนขอดูกระจกแป๊บ แค่แวบเดียวเองก็โอ้ยสวยมาก <laughs> ปังมากแม่ เฮ้ย อย่างนี้ต้องเลียนแบบ เลอะหมดเลย <laughs> แค่เลียนแบบฉันงั้นเหรอ ไม่น่าเลย เปิดเลยเพื่อนได้ แปลกจังนี่มันถาดเข้าโรงเรียนนี่เนอะ ว้าว ได้เหมือนกันเหรอ ปุ่มเนี้ยน่าจะให้คำตอบเราได้นะ ลุย เก่ง ฮะ ฮะ ช็อกโกแลต รสรส ทำไมเธอโชคดีแบบนี้ อร่อยจังเลยเดี๋ยวจะโชว์การกินแบบเทพๆให้ดูนะ นี่แบบนี้ อืมฟินสุดๆอะ ตะเกียบก็กินได้ เคทลองทำบ้างสิ กริง เออ แย่กว่ากับข้าวที่โรงเรียนอีก ผักเต็มถาดเลยโอ้มันแล้วก็เคย แล้วก็เช็ค โอ้ว้าวพิซซ่าพิซซ่าน่ากินจังเลยโอมเพียง เลิศเจ้าปุ่มวิเศษ คิดออกแล้ว ต้องใช้มือถือ ยุคดึกดำบรรพ์ เกรงเกรงคุณเชฟคะ มีคนขโมยพิซซ่ารีบมานะ โอ้แม่เจ้านี่เธอเรียกว่าพิซซ่าเหรอเนี่ย ไม่น่ากินเอาซะเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้นะ ฟรีไปเลย เอออะไรกันน่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้นะ <laughs> เอ่อเมื่อไรจะมาเนี่ย เยี่ยมมากเชฟกำลังรอถอดออกได้มาเราจะได้กินพิซซ่าสักทีอะเราเนี่ยเลวพอๆกันเลยฮะ shake hand หน่อยพิซซ่าที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าขโมยกิน <laughs> ฟินมาก ไหนไหนไหน ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ไซส์ใหญ่แบบใส่รถบรรทุกเลยอ่ะ เก๋แก จะแกะห่อแล้วนะ จะมีอะไรอยู่ข้างในกันนะเนี่ย <gasps> หมากฝรั่งไซส์จัมโบ้เลิศ เธอดูสิหอมหอมอ่ะ โอ้ยเห็นแล้วอยากกินเลย งอมเหนียวหนึบอร่อยอร่อยแถมเป่าเป็นลูกโป่งได้อีกอ่ะโอ้รอดใหญ่ขึ้นไปอีกอ่ะ ใหญ่เท่าลูกแตงโมเลยไหมล่ะ นี่จับตาดูไว้นะเย้ เย้อุ้ยเออมงกุฎเจ้าหญิงร่วงลงมาอือละละเป๊ะปังมากค่ะ เป่าอีกลูกสิเพื่อมีอะไรดีๆออกมาอีกอะตื่นเต้นตื่นเต้นนะ แว่นตาเก๋กูดฝังเพชรร้อยเม็ดเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้โห ไอโฟนสิบสามสุดปังไม่ไหวแล้ว หรูหรามาเห่าเลยละสิ หยามหน้ากันชัดๆเลยเอาละแกะห่อ ดูซิว่าถ้าฉันเป่าบ้างมันจะได้อะไรกลิ่นช็อกโกแลตเตะจมูกเลยลุยเลยนะ งอมจะเป่าให้สุดแรงเกิดไปเลย ฮ่า เอาให้ใหญ่กว่าลูกบอลลูน ช็อกโกเหรอเนี่ยเออหวังว่าเธอจะชอบนะ เละเลย ทำไมมันถึงมีน้ำพุมาอยู่ตรงเนี้ยเอาไว้ชุบของหวานนี่เองอะจริงด้วย เอ๊ะจะเอาอะไรชุบดีอะต้องสตรอเบอรี่อยู่ละหรือขนมดีอ๋อคิดออกแล้ว โอมเพียงโดนัทไหนลองอีกทีอมยิ้มแตงโมโอ้โหเจ๋งมีอีกไหมส้นสูงเหรอโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะ ค่อยๆชุบทีละอัน ไม่รอละจุ่มแตงโมเลยละกันชุบให้ทั่ว แจ๋วน่ากินมากเสร็จแล้วอร่อยแง กัดแล้วนะ หวานชื่นใจ อืมหยุดนะวาวห้ามแอบกินของชาวบ้านเด็ดขาดเลย เฮ้ยจุ่มต่อแล้วนะน่ากินมากต้องอร่อยหอแง เออจะว่าไปก็สงสารวาวเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เฮ้ยฉันโกรธและฉันโกรธอ๋อ อย่ามัวแต่เสียเวลาฉันคิดแผนออกแล้วฮะใหญ่สเตซี่ ส้นสูงชุบช็อกโกแลตก็น่ากินดีนะ โอ้โห น่ากินมากจะกัดแล้วนะ พร้อมแปลงร่างป่าซูซ่าใช่จ้ะใช้แอปเดียวกับเธอเลยปลาดิบชุบช็อกโกแลตเนี่ยนะไม่ไม่ไม่ สเตซี่อ๋อใหญ่ว้าว <laughs> สะใจชะมัด เปิดก่อนเลยเพื่อน <gasps> จอยเกมช็อกโกแลต เจ๋งอ่ะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ ได้ของจริงเฉยเลย อร่อย อยากกินบ้าง เซ็งอืมเอางี้ดีกว่า กดเลย <laughs> ได้ขนมเพียบเลยอะแลม นี่เธอกดจากช็อกโกแลตนั่นเหรอหอไม่จริงนะ มากด อ้าวไม่ได้ผลเลยเฮ้ยรัดลองอีกทีนะ ลองปุ่มสี่เหลี่ยมดีกว่า ได้เค้กงั้นเหรอ ก็มาเร่อเลยจะกินให้ผงกลางไปเลย เซ็งเซ็ง จริงด้วย นี่ ต้องใช้ตัวช่วยหน่อยได้ผลแน่นอนเสียไปได้วาวเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ ดูแค่นี้ฉันก็ควบคุมเธอได้แล้ว สุดยอดไปเลยเคทใหญ่แม่มดใจร้าย นี่เอาขนมมาเสิร์ฟหน่อยสิ ว้าวสนุกจังอะ และเตรียมตัวชาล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 า ไม่อะ ฮะเคทพอได้แล้ว โอ้เกือบลืมอะเอาล่ะ นี่แน่ ฮะ ได้มาร์กหน้าเฉยเลยอีกที อ๋อเคทใหญ่แม่มดเหี้ยมโหดยังไม่หมดอีกเหรอ นิวเทลล่าเหรอ คิดจะทำอะไรอ่ะ โอ้เรือเรือเรืออย่า อย่า อ่าฮะ เคท กดเลย หัวแห่งสวยอะไรกันล่ะเนี่ย สมน้ำหน้า เออว้าวชอบอาบน้ำช็อกโกแลตก็ไม่บอก ตาฉันแล้วสินะ นี่มันส่วนประกอบของเบเกอรี่นี่นาผักสลัด แล้วก็มะเขือเทศทำไงอะสเตซี่สู้ๆเร็วเข้าอยู่ตรงหน้าเธอหมดแล้วเนี่ยนั่นไงเออจริงด้วย ใส่ชีสกับเนื้อลงไปในเบอร์เกอร์ ค่อยๆทำก็ได้เวลายังเหลืออยู่เสร็จแล้วสวยมากอ่าจะแปลกหน่อยแต่ก็กินได้อะมั้งมันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่มันช่วยได้นะฮะสมองเหรอฉันว่าบางทีเธออาจจะต้องใช้มันก็ได้อะอ่ะให้เอ่อขขอบใจนะวาวมาลองกันเลยโอ้มาแล้วกะเกยเออใช้ดีๆหน่อยนะอออกฤทธิ์แล้วนับถอยหลังนะสามสองเออมีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเค เริ่มมีหวังแล้ว แค่นี้เองเหรอ เสร็จแล้ว เหมือนจะยากอะเนอะ แต่ก็ทำได้ แค่กินสมองคำเดียวเอง ถ้ากินหมดอาจจะมีพลังขึ้นเต่าออกมาก็ได้เนอะ เฮ้ยฉันยังไม่อยากเห็นสเตซี่กลายเป็น The Hulk หรอกนะ เออกินแค่อิ่มท้องก็พอละมั้ง หม่ำแล้วนะ อืมแซ่บอีหลี ทำหน้าที่ดีมากว้าวเธอด้วยนะจ๊ะสเตซี่ในที่สุดก็กินจนได้อะเอาละกินให้ตามสบาย อืมอร่อย พร้อมแล้วเริ่ม box set เหรอ ช็อกโก box set ไง แล้ว box set เนี่ยนะอะไรอยู่ข้างในอะจะแกะแล้วนะ ดูน่าค้นหาซะจริงๆเลยอะ <gasps> หอ กัมมี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย นี่แหละคือความรักของฉันนะ อืมอร่อย อืม ดูนั่น เจ้าชายรูปงาม เหล่ท้อหล่อเท่ อิจฉาตาร้อนหีออกมาเลยนะ นี่ช็อกโก้ อืมฟินที่สุดเลยอะ อู้ลืมเลยฉันจะได้อะไรกันนะ เอ่อหนุ่มไร่อ้อยคอยรักหนวดเฟิ้มเลยอ่ะเออเออเออก็ได้อยู่นะ หา เจ้าชายพร้อมช่อดอกไม้แสนสวย <laughs> โรแมนติกจังเลยอ่ะ ไงเจ้าแม่สาวกุหลาบของเธอ เอ่อไม่ใช่สเปคฉันนะเอออยากเจอคนจริงใจอ่ะ คัพเค้ก และที่แต่งเค้กเนี่ยนะฟลามิงโก้สีชมพู ให้ตายสิน่ารักโดนใจที่สุดเลยอะหม่ำเลยนะอืมแซ่บ <laughs> ไม่ยุติธรรมเลยก็ได้ยังดีกว่าไม่มีอะไรสักอย่าง อ๋อฟินมากเวอร์ <laughs> เธอนี่มันตลกชะมัดเลย โอเคงั้นดูนี่นะ ฮะ แก้วจากช็อกโกแลตไฮโซก็เก๋สุดๆเหรอ และก็โปะด้วยวิปครีมแบบพูนๆเลยนะ ขนมหวานชั้นนำเลยหุยมีทั้งวิปครีม sprinkles กำเนิดกาแฟที่ไม่เหมือนใคร สุดยอด เธอนี่มัน genius ด้านขนมหวานอันดับหนึ่งเลยยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ จับตาดูถ้วยเหรอใส่ผลไม้สตรอเบอรี่ และก็เจลลี่หนอน เรียบร้อยแล้วจ้ะ สลัดช็อกโก้ยั่วๆไหมล่ะ ลุยเลยนะ โห เฮ้ยเพื่อนรัก ขอฉันบ้างสินะ นี่ช่วยฉันหน่อยเถอะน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 ะอืมไม่รู้สิ เพื่อนรักเพื่อนรักของฉันยูยู งั้นเธอก็ปิดตาก่อนสิ ถึงเวลาเล่นสนุกแล้ว เอาล่ะหน้าตาแบบนี้พอจะคุ้นๆกันไหมล่ะจ๊ะ <gasps> อุนเจ อืมหวานจังเลย ไงล่ะ <laughs> และขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะ เรายังมีคลิปสนุกๆรอคุณอยู่ อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งด้วยล่ะ ไว้เจอกันใหม่ บาย จาก RATATA